ออกจากบ้านมาแล้วครับ ภารกิจแรกในวันนี้ก็คือจะต้องเดินทางไปทำงาน นะครับ ก็ วันนี้เป็นเช้านะดูร่มๆดีนะครับ เหมือนฝนจะตกแต่ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะก็อยากให้ตกกันร้อนจังเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ทั้งวันเนี่ยกิจกรรมเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปกับผมหนึ่งวันนะ ตอนนี้เที่ยงนะครับ ออกมาจากคลินิกแล้วนะครับ กิจกรรมต่อไปที่จะต้องไปก็คือไปที่คณะแพทย์มนนะ เพราะว่าวันนี้จะต้องไปสอนนักเรียนนะครับ ปีสามนะ ก็นัดนักเรียนเอาไว้นะครับ แต่ว่านัดสอนไว้บ่ายโมง ตอนนี้เที่ยงสิบแล้วอ่ะ คงไม่มีเวลากินข้าวแล้ว เดี๋ยวไป แวะเซเว่นก่อนแล้วกันนะหาอะไร อ่ากินแบบพอพออยู่ท้องก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมากินตอนบ่ายตอนเย็นอีกทีก็แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูที่คณะแพทย์มนนะครับ ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วนะ ไปกับเกือบจะถึงมนแล้ว ขอกินก่อน อาหารข้างทาง ก็คือเปาหมูแดงนั่นเอง เดี๋ยวขับรถต่อ เดี๋ยวที่มหาลัยเป็นไง เดี๋ยวเอาภาพให้ดูนะครับ ถึงแล้วมหาวิทยาลัยนเรศวร ไปที่ คณะแพทย์นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ออกกำลังกายครึ่งชั่วโมงนะครับ ต่อวันหรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์เป็นประโยชน์กับร่างกายนะครับ ตอนนี้หกโมงแล้วครับ ก็หลังจากภารกิจยาวนานมาทั้งวันนะ ไปตรวจคนไข้ที่คลินิกมาตั้งแต่เช้า พอตอนบ่ายก็ไปสอนนักเรียนแพทย์นะครับ ตอนบ่ายแก่ๆก็ได้ออกกำลังกายไปแล้ว ตอนนี้หกโมง มีนัดมาตรวจที่โรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวที่ห้องทำงานที่นี่เป็นยังไง เราไปดูด้วยกันนะครับ ไปมาดูบรรยากาศโรงพยาบาลกัน ต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อน จะเข้าโรงพยาบาลได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แต่ไม่มีไข้ไอเจ็บคอนะคะไว้อุณหภูมินิดนึงนะคะโอเคค่ะปกติเชิญค่ะ
ไม่มี ขอบคุณครับ ทางไหน <laughs> สวัสดีนะครับ คนไข้เยอะเปล่า <laughs> นี่คือบรรยากาศในโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกนะ ตอนนี้ตอนเย็นแล้วคนไข้ก็เลยดูน้อยหน่อยแล้วนะครับ ตอนกลางวันก็เยอะอยู่แหละ ผมมาตรวจที่นี่ทุกวันศุกร์นะครับ ตอนหกโมงถึงถึงสองทุ่มนะ ถ้าใครจะมาก็เชิญได้เลยนะครับ อันนี้คือเคาน์เตอร์เนี่ยพยาบาลทางนี้ สวัสดีครับ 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 ห้องตรวจเบอร์เก้า <laughs> ห้องตรวจเบอร์เก้า โอเค ไปดูในห้องตรวจกันครับ ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยเพราะว่าที่นี่เขามีระเบียบของเขา โอเค มีคนไข้มารอแล้ว
วันนี้อาจารย์ตรวจไปแล้วกี่เคสคะ
วันนี้มีสามเคสครับ
ส่วนใหญ่เป็นมาด้วยอาการอะไรคะอาจารย์
ก็มีคนไข้ที่เป็นอัมพฤกษ์มานะครับ แล้วก็มีคนไข้ที่ปวดหัวมาสองเคสครับผม
ค่ะ ค่ะอาจารย์เดี๋ยวเราก็จะมีไลฟ์สดอ่าของอาจารย์กันนะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ก็ว่าจะคุยให้ทุกท่านฟังในเพจของโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอัมพฤกษ์ในแบบที่เป็นเส้นเลือดสมองแตก
อืมค่ะเดี๋ยววันไหนยังไงก็เดี๋ยว
ครับผม
ติดตามอาจารย์กันอีกทีหนึ่งที่เพจโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ใช่ ติดตามได้ที่เพจโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกครับ
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างนี้อาจารย์ก็ออกตรวจตั้งแต่กี่โมงนะคะ
วันนี้ที่นี่ตรวจหกโมงเย็น ตอนนี้สองทุ่มแล้ว ก็ ก็
อืม
หมดเวลาแล้ว
ได้เวลากลับบ้านแล้วใช่ไหม
ใช่ โอเค กลับบ้านแล้ว ไปแล้วครับ บ๊ายบาย